ตรงนี้นะครับ เปิดสวิตช์ โอเค ไป test กันเลย สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เสนอตอนเครื่องวัดส่วนสูงนะครับ ระบบดิจิตอล ใช้ระบบ อัลตราโซนิกนะครับ เป็นตัว Sensor วัดระยะทาง โอเคไปประกอบกันเลย สร้างฉากขึ้นมานะครับ ตัวนี้ประมาณหนึ่งฟุตนะครับ เอาไว้จับ เรียกด้ามจับนะครับ อุปกรณ์ อุปกรณ์ก็มีนะครับ จอ LCD สี่คูณยี่สิบ นะครับ ปกติทำโปรเจกต์ ก็ใช้สองคูณยี่สิบ ก็พอนะครับ สองบรรทัด ตัวนี้ Microchip PIC นะครับ สิบหก เอฟ หกสองแปด เอ เขียนโปรแกรมเข้าไปนะครับ สวิตช์ปิดเปิด สวิตช์รีเซ็ตนะครับ วี อาร์ หนึ่งร้อย เค เพื่อปรับแสงหน้าจอนะครับ คริสตัล สี่ เมกะเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ capacitor สองตัว สามสิบสาม pico พี ซี บี อเนกประสงค์ ตัวนี้ อัลตราโซนิก Sensor นะครับ ตัวนี้วงจรชาร์จ Battery สามจุดเจ็ด โวลต์ แปลงไฟเป็น ห้า โวลต์ ดี ซี ได้ด้วยนะครับ โอเค ไปประกอบกันเลย ใส่ ซ็อกเก็ตเข้าไปนะครับ ใส่ซ็อกเก็ตต่างๆ บัตรกรีนะครับ ประกอบวงจรเสร็จหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เป็นสองด้านนะครับ ทำ เดินสายข้างหลังแล้วก็ ข้างหน้าก็เป็นอุปกรณ์ ส่วนตัวฉากก็มีตัวนี้นะครับ ใส่ Battery เข้าไป ตัวนี้ก็จะใส่เข้ากับซ็อกเก็ต แบบนี้นะครับ โอเค เราก็ยึดน็อต แล้วก็เสียบ Battery นะครับ ติดตั้งสวิตช์เข้าไป หน้าจอ ตรงนี้นะครับ เปิดสวิตช์ โอเค ไป test กันเลย นี่นะครับ ตัวนี้นะครับคือส่วนสูงของผมครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก cm โอเค ระบบดิจิตอล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เขียนด้วยโปรแกรม MPLAB MCU PIC สิบหก เอฟ หกสองแปด เอ นะครับ ใช้อุปกรณ์คู่นี้นะครับ เขียนโปรแกรมเข้าไป ไว้สำหรับเขียนโปรแกรมใส่ในตัวชิปนะครับ โอเค ชอบกด Subscribe ใช่กดแชร์ ถ้าแค่กดกระดิ่ง พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
เป็นอันว่าจบเรื่องแค่นี้ ไม่ต้องสาธยายเพิ่มอีกแล้ว